สวัสดีครับที่นี่คลินิกขัดสีเคลือบแก้วเซรามิกนะครับ Pontyplusคาสปาสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับ ให้บริการในรูปแบบคลินิก หมอเฉพาะทางเก่งเฉพาะด้านนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ เคลือบแก้วเซรามิกหนาร้อยไมครอนนะครับ รับประกันแปดปี นะครับ ในราคา ห้าหมื่น บาทนะครับ ล้างฟรี ห้าปีวันละกี่ครั้งก็ได้นะครับ เคลมประกันเคลือบใหม่ฟรี กี่ชิ้นกี่ครั้งก็ได้นะครับ ขัดสีฟื้นฟู ฟื้นฟื้นฟูสภาพผิวฟรีปีละสองครั้ง ตลอดระยะเวลาห้าปีนะครับสนอกสนใจก็มาใช้บริการกันได้ครับที่ Pontyplusคาสปาสาขาสุราษฎร์ธานีแห่งนี้นะครับ